สวัสดีครับ พบกับแซะแซงแซว19 อัปเดตข่าวกล้องนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตข่าวกล้องที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ จนถึงปลายเดือนกุมภานะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ครับข่าวแรกนะครับจากทาง Canon นะครับ Canon RP นะครับ ก็ประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ราคา body นะครับอยู่ที่ 48,900 นะครับ มาพร้อมกับเลนส์ 24-105 f4 L IS USM นะครับ ซึ่งเลนส์เนี่ยมีราคา 88,690 นะครับ พร้อมวางจัดจำหน่ายอยู่ที่ประมาณต้นเดือนมีนานี้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Mirrorless Fullframe ของ Canon นะครับ ก็แปลกดีนะครับ กล้อง Mirrorless Fullframe ดันมีราคาถูกกว่ากล้อง M43 บางตัวนะครับ ซึ่งเปิดมาราคาสูงเวอร์นะครับ ไอตัวนี้ถูกกว่าอีกนะครับ ก็พิจารณาเองนะครับว่าอะไรเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่า อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นเลยครับ เรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันก่อนคร่าวๆนะครับ สเปคคร่าวๆนะครับก็คือใช้เซ็นเซอร์ CMOS นะครับขนาด Fullframe มีความละเอียดอยู่ที่ 26.2 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ พร้อมกับชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดนะครับ เขาคุยว่าสามารถ auto focus ได้เร็วมากนะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ 0.05 วินาทีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการสั่นที่ตัว body นะครับ จะมีการสั่นที่ตัวเลนส์แทนนะครับ ก็เดาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็น Mirrorless Fullframe ตัวที่มีราคาไม่สูงมากนะครับ อาจจะถูกดึงนั่นดึงนี่ออกบ้างนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าใช้นะครับ มี focus bracket นะครับ ก็คือถ่ายภาพคร่อมได้นะครับ แล้วแต่สภาพแสงคร่อมอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่จะตั้งนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ มาพร้อมกับ 4K Time Lapse Shooting นะครับ มีช่อง USB 2.0 นะครับ เป็น USB Type C นะครับ มีช่องเสียบ HDMI ช่องไมค์ ช่องหูฟัง ช่องรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ครบเครื่องนะครับ ตามสไตล์ของ Canon นะครับ ใส่ทุกอย่างที่น่าจะใช้เอามาให้หมดนะครับ ราคาเปิดตัวก็เพิ่งบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยส่วนตัวก็คิดว่าเป็น Mirrorless Fullframe ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามีราคาถูกกว่ากล้อง M43 บางตัวอีกนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าผมกำลังจะซื้อกล้องใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ Canon ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ครับข่าวต่อไปนะครับอยู่กับทาง Fujifilm นะครับ Fujifilm นะครับได้เปิดตัวกล้อง Fujifilm X-T30 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สเปคคร่าวๆนะครับก็เป็นกล้อง APS-C นะครับ แล้วก็ได้ความสามารถได้ฟีเจอร์ที่เหมือนจะดึงมาจาก X-T3 นะครับ เช่นเซนเซอร์ X-Trans CMOS ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 26 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ชิปประมวลผลเป็น X Processor 4 แบบ Quad Core นะครับ ใช้ระบบ Auto Focus แบบ Hybrid AF มีจำนวนจุดโฟกัสถึง 425 จุดนะครับ ใช้หมดหรือเปล่าไม่รู้แต่ให้มาเยอะไว้ก่อนนะครับ มีระบบ Face Detection ที่เขาบอกว่าเร็วกว่า XT20 นะครับ แล้วก็มี Eye Detection AF ด้วย ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ มี Wi-Fi Bluetooth แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าสามารถถ่ายภาพได้ 380 ภาพนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีราคาที่ชัดเจนออกมานะครับ แต่ได้ข่าวแว่วๆว่าพร้อมจะจำหน่ายช่วงประมาณต้นเดือนมีนานะครับ จะวางขาย body พร้อมกับเลนส์2รุ่นให้เลือกนะครับ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็น body กับเลนส์ XC 15-45 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นเลนส์ kit zoom ตัวใหม่นะครับของ Fujifilm เขานะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น body กับเลนส์ 18-55 f 2.8 ถึง f4 นะครับ ไอเลนส์ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าจะออกขายพร้อมกับเลนส์2รุ่นนี้นะครับ ส่วนราคาที่ชัดเจนยังไงต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ครับข่าวต่อไปยังอยู่กับทาง Fujifilm นะครับ Fujifilm นะครับได้เปิดตัวเลนส์ Fujinon XF 16 mm f 2.8 RWR เป็นทางการนะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างสำหรับกล้อง APS-C นะครับ มีระยะเทียบเท่ากับ 24 มิลลิเมตรบนกล้อง Fullframe นะครับ สามารถ close focus ได้ใกล้ที่สุดอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะครับ ตัวเลนส์มีขนาดเล็กมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Weather Seal 9 จุดด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้ เขาบอกว่าสามารถใช้งานในอุณหภูมิที่ติดลบได้ถึง-10 องศานะครับ เป็นสีดำแล้วก็จะมาพร้อมกับสีเงินในเร็วๆนี้นะครับ ออกตัวแรกมาเป็นสีดำก่อน สีเงินเดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับ ได้ข่าวว่าจะพร้อมจัดจำหน่ายในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ราคาเนี่ยยังไม่ออกมานะครับ ยังไงต้องรอดูข่าวที่ชัดเจนกันอีกทีนะครับ ครับข่าวต่อไปนะครับจากทาง Kodak นะครับ Kodak นะครับได้เปิดลายสินค้า Digital Film Scanner นะครับ เป็นเครื่องสแกนฟิล์ม 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือ Kodak Mini Digital Film Scanner นะครับ เป็นเครื่องสแกนฟิล์มขนาดเล็กนะครับ สแกนจากฟิล์มไปเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ไฟล์ที่สแกนแล้วเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 14 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ สามารถสแกนฟิล์มได้หลาย format นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 35 126 110 Super 8 ได้หมดนะครับ ซึ่งจากในข่าวนี้นะครับก็ไม่ได้วางจำหน่ายเฉพาะตัว Mini Digital Scanner อย่างเดียวนะครับ Kodak เนี่ยวางจำหน่าย Kodak Mobile Film Scanner ด้วยนะครับ เป็นเครื่องสแกนอันเล็กๆนะครับ สามารถสแกนได้ด้วยมือถือนะครับ ก็เอาไปวางแล้วก็ใช้เหมือนใช้มือถือกดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็มีพร้อมกับกล่องไฟดูฟิล์มขนาด 35 ทั้งฟิล์มสไลด์หรือ negative ก็มีให้หมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Kodak เองก็เคยทำ film scanner มาขายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเองยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์อันนี้ของ Kodak เนี่ยมันหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ ครับข่าวต่อไปนะครับจากทาง Panasonic นะครับ Panasonic นะครับได้เปิดตัวกล้อง 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับก็คือกล้อง Lumix FZ 1000 เป็นกล้องทรง DSLR Lite นะครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ body มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับกล้อง DSLR นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วมีความละเอียดอยู่ที่ 20.1 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ติดเลนส์ซูม Leica DC Vario Elmarit มีขนาดซูมเทียบเท่ากับ 25 มิลลิเมตรถึง 400 บน Fullframe นะครับ F นี่ก็ f 2.8 จนถึง f4 นะครับ f ไหลไปที่สูงสุดอยู่ที่ f4 นะครับ พร้อมกับระบบกันสั่น 5 แกนนะครับในตัวสามารถถ่ายไฟ RAW ได้ด้วยนะครับ มีวิดีโอ 4K มี Wi-Fi Bluetooth และ GPS ในตัวนะครับ สามารถเสียบชาร์จผ่าน USB หรือชาร์จผ่าน power bank ก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคายังไม่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้อง compact ไซส์เล็กนะครับ ของทาง Panasonic นะครับ นั่นก็คือ Lumix ZS80 หรือ TZ95 นะครับ เป็นกล้อง compact body ขนาดเล็กมากนะครับ เป็นกล้องสำหรับพกไปท่องเที่ยวได้นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 2.3 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 20.3 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ติดเลนส์ซูม Leica DC Vario Elma นะครับ ขนาดเทียบเท่าระยะการซูมของเขาอยู่ที่ประมาณ 24-720 บนกล้อง Fullframe นะครับ F ไหลนะครับ F อยู่ที่ f 3.3 ถึง 6.4 นะครับ ตัวนี้มีระบบการสั่นอยู่ที่ตัวเลนส์นะครับ สามารถถ่ายไฟล้อได้ด้วย แล้วก็แน่นอนนะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ Wi-Fi Bluetooth มี GPS ในตัวนะครับ แล้วก็ชาร์จกล้องผ่าน USB หรือ power bank ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆ อยากได้กล้องตัวเล็กๆนะครับ กล้อง compact ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ครับข่าวต่อไปนะครับจากทาง Sony นะครับ Sony นะครับได้เปิดตัวกล้อง Sony A6004 นะครับ เซ็นเซอร์ภาพ Exmor CMOS ขนาด 24.2 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็มี RAF นะครับ ซึ่งคนใช้ Sony อยากใช้เหลือเกินนะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากนะครับ มาพร้อมกับวิดีโอ 4K นะครับ แล้วก็จอ LCD กล้องตัวนี้ก็สามารถ touch screen ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จากทาง Sony ไทยนะครับ ราคาเปิดตัวเฉพาะ body นะครับอยู่ที่ 32,990 ส่วน body ที่มาพร้อมกับเลนส์ kit 16-50 นะครับ ราคาอยู่ที่ 36,990 นะครับ ก็ทอน 10 บาททุกครั้งนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ กล้องตัวนี้ไม่มีกันสั่นที่ตัว body นะครับ กันสั่นอยู่ที่เลนส์นะครับ เป็นกล้องที่เหมือนจะออกมาอยู่ในระดับกลางไปจนถึงล่างนะครับ ตอนนี้ Sony ซอยกล้องตระกูล A6000 เนี่ย ซอยย่อยออกมาเยอะมากนะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ตามความต้องการของเราได้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ครับข่าวสุดท้ายจากทาง Tamron นะครับ Tamron นะครับเตรียมเปิดตัวเลนส์ 17-28 f 2.8 Di3 RXD สำหรับกล้อง Sony FE Mount นะครับ เป็นเลนส์ที่ออกมาลำดับที่ 2 ต่อจาก 28-75 f 2.8 ก่อนหน้านี้ที่ออกมาเป็น FE Mount นะครับ ตอนนี้คือออกมาแน่นอนแล้ว แต่ว่าสเปคกับราคาเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมได้ข่าวแว่วๆนะครับว่าทาง Tamron เนี่ยจะออกเลนส์ที่เป็น Sony FE Mount ออกมาเนี่ยอีกหลายตัวเลยนะครับ อีกประมาณ 2-3 ตัวได้นะครับ เพื่อเติมให้มันเต็มครบระยะของมันนะครับ ตั้งแต่ wide normal ไปจนถึง zoom เลยนะครับ ก็เป็นข่าวที่ดีสำหรับคนที่ใช้งาน Sony นะครับ แล้วก็สู้ราคาเลนส์ ZEISS ไม่ไหวนะครับ เลนส์ Tamron เองก็เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพดี แล้วก็ราคาไม่แพง เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ใช้ Sony อยู่นะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาจนถึงปลายเดือนกุมภานี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับหลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับจะมีลูกศรโผล่มาให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับชื่อเพจว่าหัดเล่นกล้องนะครับจะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับ